เออ รอแมงกะพรุนนะ แมงกะพรุนเอาจริงๆผมอาจจะอัดให้แบบอัดให้แฟนๆฟังออกมาได้ฟังกันเลยครับแต่มันอาจจะไม่ได้แบบผลงานล่าสุดตอนนี้ ถ้าผลงานหลักไม่มีครับ ผลงานแบบที่เป็นของตัวเองยังไม่มี ต้องลงมือเลยเข้าใจ ครับป้าปิ๊บต้องลงมือเลยใช่แต่แบบ ใช่ต้องลงมือเลยแหละแต่บางอย่างมัน บางทีเราทำคนเดียวทั้งหมดไม่ได้แล้วเราก็แบบ ต้องพึ่งคนนั้นคนนี้หรือหลายๆคนนะอืม บางทีมันก็ยาก ไงตอนนี้ฝากไป ฝากไปฟัง cover กับไปเต๋าก่อนแล้วกันครับ <laughs> โอเคเนาะโอเค อยากเห็นพี่คชาเล่นซีรีส์วายบ้างโอ้ เมืองไหนในญี่ปุ่นที่ชอบที่สุดที่ชอบที่สุดเหรอครับ ว้าว ถ้าชอบที่สุดเหรอ อืม ถ้าชอบที่สุดแล้วประทับใจที่ยังประทับใจอยู่ถึงตอนนี้เพื่อนผมผมให้ ผมให้เกียวโตแล้วกันครับเพราะว่าเป็น เป็นครั้งแรกที่เอ่อ ผมไปญี่ปุ่นกันเองกับน้องๆเพื่อไปเยี่ยมเยี่ยมน้องเค้กที่นั่นไปกันสามคนเพื่อไปหาน้องเค้กแล้วก็ไปเที่ยวกันเอง เงียบๆด้วยครับชอบชอบ คุณเกียวเกียวสวัสดีครับ ถ้าเลือกตอนนี้ชอบที่สุดเลือกเกียวโตแล้วกันครับแต่ความจริงสวยทุกที่นะ เที่ยวที่ไหนก็สนุก เมืองสงบใช่ นี่อยากไปกุนมะ ถ้ามีโอกาสไปอีกอยากไปกุนมะมากเลย บ่อน้ำพุร้อนเขาฮารุนะ เหมือนเห็นพี่เต๋าเลยตาฝาดโย่เศรษฐพงษ์เพียงพอและพอเพียง โอซาก้ามีสีสันใช่โอซาก้าของกินอร่อยครับแล้วก็ สนุกอีกแบบนึง <laughs> แคนาดาชอบเที่ยวที่ไหนคะ ถ้าเป็นผมว่าไปเอาจริงๆผมไปแคนาดาผมไม่ได้ไม่ค่อยได้ออกไป เที่ยวข้างนอกเยอะไปคนเดียวแล้วแบบไม่ค่อยกล้าด้วยครับแต่ก็มีออกไปบ้างนะ ออกไปเดิน Rocky Port พวกนี้ครับ เพิ่งฟัง cover มาชอบมาก ขอบคุณครับ พรุ่งนี้เชียร์พี่เต๋าแข่งบาสไหมไม่ไปแต่สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ โอกินาวาเป็นอีกที่หนึ่งที่อยากไปโอเค ไม่มีอะไรจะถามแค่อยากจะบอกว่าคิดถึงอ่ะจากคุณแก้วแก้ววี่ใช่ไหม ขอบคุณนะครับ กดกล่องกดกล่องคืออะไรเพื่อน อืมอะไรคือกดกล่องอ่ะ ไม่เข้าใจ